บุญใดที่ได้สร้างมา บารมีได้สะสมมา การบำเพ็ญเพียรได้ทำมา ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่หิวกระหาย หิวน้ำหิวอาหาร เจ็บปวดหนาวร้อน มืดบอดทุกข์ยากลำบากทั้งหลาย ขอให้มารับน้ำอันประเสริฐนี้ ให้ทุกดวงวิญญาณได้รับน้ำแล้วชุ่มฉ่ำ ให้มีความสุขความเจริญ ให้ผ่องใสเบิกบาน ปลดเปลื้องพ้นจากทุกข์ทรมาน ให้ได้มีร่างกายสุขใจอิ่มหนำสำราญสว่างไสว เอาบุญของเราไป เธออธิษฐานอะไรขอให้สำเร็จผลสำเร็จ ขอให้เธอพ้นจากความเจ็บความปวด พ้นจากความยากลำบาก พ้นจากความอัตคัดฝืดเคือง พ้นจากความมืดบอด ให้ได้เข้าถึงธรรม ให้ได้สว่างไสวไปเกิดในภพภูมิที่ดี ให้พ้นทุกข์ ให้ได้บรรลุธรรมด้วยเถิด
สาธุ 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 สาธุ